ครับ ขอบคุณครับทุกคนครับขอบคุณครับนะฮะเดี๋ยวคงไม่ถึงสามสิบนาทีหรอกนะฮะก็เดี๋ยวสอนรักมานะครับพี่แดงสามวาแล้วก็คุณสมศักดิ์ล้อเพชรรุ่งเรืองก็จะมานะครับก็ทีมงานกวปก็มาครบครับดีใจที่มาที่บางพีนะครับแล้วก็ทีมงานบางเสาธงเนี่ยนะครับทำงานกันด้วยดีฮะก็ ประสบหน้าตากันมาตั้งนานแล้วนะครับต่อสู้ร่วมกันมาแต่ว่าไม่เคยมาจัดกันเต็มๆสักทีหนึ่งฮะ ก็ ผมก็บอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่พวกเรารวมตัวกันสิ่งที่ผมอยากจะมาบอกทุกท่านนะตรงนี้นะครับว่า วันนี้เนี่ย บ้านเมืองมันไม่ปกติ ที่ไม่ปกตินี่เนื่องมาจากว่าส่วนของนะครับอามาตย์นะฮะขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับครับขอบพระคุณฮะ ขอบพระคุณนะครับครับ ขอบพระคุณครับอ่ะฮะเดี๋ยวสมทบไปช่วยค่าเวทีของเวทีของบางเสาธงนะฮะอ่ะ ครับฮะ ก็ถือว่าช่วยกันนะครับอ่ะ นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาหยอดกล่อง <laughs> ครับขอบคุณครับนะฮะ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เรามาคุยกันเต็มๆแบบนี้เป็นการรวมกันแบบปัจจุบันทันด่วนผมคาดว่าถ้ามีเวลาสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมันจะเยอะมากกว่านี้ คราวหน้าก็ไปที่สนามกีฬาเลยฮะนะครับดีไหมฮะ เอาแบบใหญ่เลยครับให้พวกเราเนี่ยนะครับมารวมตัวกันสาเหตุเป็นเพราะอะไรครับสาเหตุว่ากลุ่มก่อกบฏ กลุ่มก่อกบฏกกปส นะครับพยายามจะบีบทุกทางวันนี้ไอ้มาร์คเสนอหน้าออกมานะครับพูดบอกว่าจะเป็นคนกลางจะเป็นคนมาเจรจาทุกสิ่งทุกอย่างเอง แล้วบอกว่าตัวเองนี่มีความสำคัญมากไอ้เวรนี่ฮะ ครับวัดศรีวลีน้อยนะฮะขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ที่วัดศรีวลีน้อยนะฮะเอากล่องมาไว้ตรงนี้ได้ไหม ครับ อ่ะเนี่ยเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ฮะครับ นะครับ อ่ะหยอดเลยครับขอบคุณมากครับ ก็ วันนี้เนี่ย มันเกิดการให้ท้ายกัน เมื่อเช้านี้ผมก็ออกรายการวิทยุนะครับพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าที่มาที่ไปมันเป็นแบบไหน วันนี้เนี่ยหลัก มันไม่มีอะไรเลยฮะ ผมขอตำหนิกระบวนการของกกปส ถามว่าทำไมตำหนิเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณสู้คุณแพ้ทุกอย่าง เราเนี่ยทำตามกติกาทุกอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้องฮะ ไม่ว่าจากการเลือกตั้งกฎหมายใครครับกฎหมายโจรเขียน เอาขนาดโจรเขียนกูก็ทำตาม พอเลือกตั้งชนะเสือกไม่ยอมทั้งๆที่เป็นกติกาของเขานะฮะ เขาแทนที่นะครับแทนที่เราจะงองแงกูบอกเอามึงตั้งกฎมากูก็ทำตามกฎ สุดท้ายมันงองแงเพราะกฎมันเองฮะ งองแงว่าต้องปฏิรูปก่อนต้องอะไรก่อน แต่แทนที่พรรคประชาธิปัตย์จะไปสำนึกตัวเองว่าเฮ้ยทำไมกูไม่ทำงานให้ได้เหมือนพันตำรวจโทดรทักษิณวะ ทำไมกูไม่สร้างผลงานแล้วให้ประชาชนน่าเชื่อถือจะได้มีคนเลือกฮะกลับไม่ทำฮะ เพราะทำไม่ได้ เพราะไอ้มาร์คคิดได้อย่างเดียวไข่ชั่งกิโลขายครับนั่นคือปริญญาที่จบมาจากเมืองนอกครับทำได้อย่างเดียวแค่นั้นเองฮะ แต่ผมก็แปลกใจว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งเสือกไปชอบมันฮะไปชอบไอ้คนที่คิดไข่ชั่งกิโลขายไปจ้างต่างประเทศคิดฮะหกสิบล้านหกสิบกว่าล้าน หกสิบกว่าล้านนี่ก็คือการโกงนั่นแหละครับตั้งบริษัทขึ้นมา ทำเป็นดัดจริตว่าเป็นบริษัทฝรั่งเสร็จแล้วก็เอาเงินมาแบ่งกันในพรรคฮะนี่คือพฤติกรรมพฤติการของพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะวิธีการโกงฮะ เอาง่ายๆว่ามันมีคนประเภทหนึ่งที่ออกไปร่วมกันชุมนุมเรียกว่ากกปส ใส่ธงชาติรักชาติเหลือเกินฮะ แต่ทั้งๆที่ก็รู้ว่าสุเทพทึกสุบรรณนะครับโกงมาตลอดครับไม่ว่าจะเป็นโรงพักนะครับไม่ว่าจะเป็นสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งก็ยังหลับหูหลับตาเชื่อมันว่ามันเป็นเทพเจ้าว่ามันเป็นคนที่จะมานะครับเปลี่ยนแปลงประเทศปัญญาอ่อนอย่างไอ้สุเทพทึกสุบรรณนี่นะจะมาเปลี่ยนประเทศ พ่อแม่พี่น้องลองคิดดูฮะมันมีคนประเภทนี้อยู่แล้วคิดอย่างนั้นจริงๆ คิดว่าไอ้สุเทพทึกสุบรรณบริสุทธิ์โอสถสภาเต็กเฮงอยู่ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นฮะ แต่สุดท้ายคนที่มันโกงอย่างชัดเจนและถูกคดีฟ้องร้องอย่างชัดเจนมากที่สุดคือสุเทพทึกสุบรรณ แต่กกปสก็หลับหูหลับตาไปเชื่อมันฮะบอกว่าไอ้สุเทพทึกสุบรรณเป็นคนดี ผมถามว่าคนอย่างคนอย่างสุเทพทึกสุบรรณเทียบไม่ได้แม้แต่ขี้ตีนพันตำรวจโทดรทักษิณฮะ ถ้ามาเทียบกันนะครับพ่อแม่พี่น้องยุคของชวนหลีภัยคดีปลสแม่งก็โกงกันแดกกันฮะวันนี้ผมอยากจะถามคนที่ไปร่วมชุมนุมกับกกปสหน่อย ว่าถามว่ากรณีของปปสเนี่ยไอ้ปลสเนี่ยนะครับเสียหายหกแสนกว่าล้านเนี่ยชวนหลีภัยเป็นคนตั้งทำไมคุณไม่บอกว่าไอ้ชวนหลีภัยทำไมมึงโกงวะมึงโกงประเทศชาติตั้งหกแสนกว่าล้านตั้งนายอมเรศศิลาอ่อนขึ้นมาสุดท้ายตุลาการแม่งบอกว่าปรับแค่ สองหมื่น บาทรอลงอาญาสามปี นี่ผลงานของพรรคประชาธิปัตย์ผลงานของอามาตย์ไงครับอามาตย์ตุลาการที่ผมบอกว่าเพราะตุลาการไปเข้าข้างมันพอผมพูดเรื่องตุลาการเกิดว่าไม่พอใจบอกว่าจะไปหมิ่นศาล ก็ศาลมึงเหี้ยฮะมึงจะให้กูอยู่เฉยๆได้ยังไงฮะจะไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันเลยหรือไงฮะ ไม่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ศาลมึงก็คนมึงก็กินซี่ปี้นอนเหมือนกันแหละครับมึงก็เป็นคนธรรมดามึงไม่ใช่เทวดามาจากไหนฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีข้อผิดพลาดที่ของคุณมีอยู่แล้วแล้วทำไมกูต้องเกรงใจมึงฮะมึงก็แดกเงินเดือนภาษีประชาชนมึงเป็นเทวดามาจากไหนมึงลอยได้เหรอครับหรือมึงเป็นผู้วิเศษวิโสมาจากไหนผมบอกว่าหลายคนไม่กล้าพูดเพราะกลัวจะหมิ่นศาล ก็ในเมื่อบ้านเมืองมันเป็นแบบนี้มึงกวนส้นตีนประชาชนแบบนี้กูก็ไม่ต้องเกรงใจมึงหรอกครับเป็นยังไงก็เป็นกันสู้มาถึงขั้นนี้จะไปกลัวอะไรแม่งนักหนาฮะแค่ตุลาการฮะ เราประชาชนเนี่ยกูอุตส่าห์จ่ายเงินเดือนภาษีให้มึงมึงก็แดกเงินเดือนภาษีตั้งแต่กางเกงในตั้งแต่ถุงเท้าเป็นของประชาชนทั้งสิ้นแล้ววันนี้มึงจะมาบอกว่ามึงใหญ่กว่าประชาชนเหรอไอ้ควาย มันทำอย่างนั้นไม่ได้สาเหตุที่ผมเคืองมากที่สุดคืออะไรครับเสือกไปเข้าข้างพรรคประชาธิปัตย์ พ่อแม่พี่น้องลองคิดดูนะครับแล้วคนที่เป็นกกปสก็ช่วยฟังนิดนึงฮะกรณีนะครับของปลสเนี่ยมันเสียหาย ชวนหลีภัยเป็นคนแต่งตั้งอมเรศศิลาอ่อนขึ้นมาอมเรศศิลาอ่อนเนี่ยอยู่ในฐานะประธานปลส ใช้กลโกงในฐานะที่เป็นประธาน นะครับโกงเงินภาษีของพวกเราเนี่ยที่มันเอาไปอุดคนรวยเนี่ยหกแสนกว่าล้าน บริหารอีท่าไหนก็ไม่รู้ครับพ่อแม่พี่น้องเงินแปดแสนล้านแม่งได้คืนมาแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทฮะที่เหลือนั้นนะครับหายไปครับ ที่เหลือนั้นหายไปประเทศไทยเสียหาย ใครออกมารับผิดชอบครับตุลาการมึงรับผิดชอบแทนกูไหมอะ มึงเอาเงินหกแสนกว่าล้านมาคืนประชาชนได้ไหมนะครับตุลาการที่มึงบอกว่าให้รอลงอาญานะครับสามปีแล้วปรับไอ้ไอ้อมเรศศิลาอ่อนแค่สองหมื่นนะ ถามว่ามันคุ้มกันไหมครับพ่อแม่พี่น้องกับความเสียหายวันนี้ตุลาการทำความเสียหายให้กับประเทศแม่งไม่มี พูดง่ายๆว่าไม่มีเซนส์ไม่สามารถบริหารหาเงินมาได้แต่มึงสักตัดสินใจแทนพวกเราฮะ ปัญหามันอยู่อีกเรื่องหนึ่งต่อมาครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ดูความเหี้ยของมันครับพ่อแม่พี่น้องรัฐบาลเพื่อไทยเขาหาเสียงไว้ หาเสียงกับประชาชนไว้ว่าจะทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงจะตั้งนะครับระบบนะครับคมนาคมเปลี่ยนแปลงใหม่เพื่อเชื่อมกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ปรากฏว่าสิ่งนี้รัฐบาลเพื่อไทยก็นำเสนอตอนนั้นพรรคเพื่อไทยนำเสนอในการหาเสียงประชาชนก็เห็นว่าเออสมควรดีอยากได้รถไฟฟ้าความเร็วสูงตั้งนานแล้วทำสักทีสิมันจะได้ออกมาปรากฏว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแม่งสารแหน่ฮะ บอกว่าการที่จะทำนะครับรถไฟฟ้าความเร็วสูงนั้นให้ไปทำถนนปลอดฝุ่นก่อนฮะดูความคิดของมันแม่งควายไหมฮะ พูดออกมาได้ยังไงครับประเทศมันพัฒนาเป็นเรื่องของประเทศ ฝ่ายบริหารเขาทำหน้าที่บริหารเขารู้ว่าจะบริหารแล้วมึงบริหารเป็นเหรอตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไอ้ควาย แต่ละตัวแม่งโง่ทั้งนั้นฮะ มันบอกว่าให้ไปทำถนนปลอดฝุ่นก่อนประเทศจีนก็มีถนนเหมือนกันฮะ ถนนลูกรังก็มีถนนที่ยังไม่ได้ลาดยางก็มี เขาทำไมทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงได้นี่แหละครับปัญญาไงครับปัญญาของไอ้พวกควายที่พยายามจะบอกว่ากูเก่งไงแต่ใช้ความเป็นตุลาการมาบีบประชาชนมาตัดสินใจแทนประชาชนผมก็บอกว่างั้นกูก็ไม่ฟังมึงแล้วกันไอ้ควายมึงจะตัดสินเหี้ยมึงก็ตัดสินไปแต่กูไม่เอาฮะ ผมจึงมาปลุกระดมพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ว่าอย่าไปฟังมันและผมก็จะบอกรัฐบาลด้วยว่าอย่าไปฟังไอ้พวกเหี้ยเก้าตัวนี้ไม่เอา สาเหตุอย่างที่พี่นุ้ยบอกครับพ่อแม่พี่น้อง พี่นุ้ยบอกแล้วครับว่ามาตราสามร้อยวรรคท้ายระบุเอาไว้ว่าไม่ว่ามึงจะทำอะไรก็แล้วแต่มึงจะตัดสินคดีความใดๆก็แล้วแต่ภายในหนึ่งปีเนี่ยตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเป็นต้นมามึงต้องตั้งพรบ ต้องออกพรบมาเพื่อรองรับอำนาจ อำนาจของมันฮะพรบมีทุกที่นะครับศาลไหนก็ต้องมีพรบกระทรวงไหนก็ต้องมีพรบรองรับคือจำกัดขอบเขตว่าจะทำอะไรได้บ้าง แต่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแม่งกวนส้นตีนครับพ่อแม่พี่น้อง มันบอกว่ากูไม่ออก ไม่ออกเพราะอะไรครับกูจะได้ตัดสินมั่วไปหมดครับทุกอย่างกูเอาหมดฮะกูจะตัดสินตามใจอำเภอชอบของกูยังไงก็ได้ฮะ ก็เลยไม่ยอมออกพรบ แต่ไม่ออกพรบเอาแล้วรัฐธรรมนูญมึงเอาไว้ทำเหี้ยอะไรครับรัฐธรรมนูญของมึงเนี่ย รัฐธรรมนูญมีอยู่แล้วครับว่าระบุว่าให้มึงต้องประกาศภายในหนึ่งปีมึงต้องมีพรบรองรับแต่ไม่มีพรบรองรับมันก็หน้าตาเฉยตัดสินคดีความไปเรื่อยๆฮะแต่สุดท้ายแล้วครับคนเหล่านี้เนี่ยนะครับคนเหล่านี้เนี่ยโดยเฉพาะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญณวันนี้เนี่ยอาจารย์โภคินบอกแล้วนะครับว่า มันเป็นความผิดมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่มีพรบรองรับเพราะนั่นเท่ากับว่าคุณเป็นรัฐาธิปัตย์เหนือกว่าสถาบันใดๆทั้งสิ้นของประเทศนี้ เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยตุลาการแม่งเป็นรัฐาธิปัตย์เองฮะกูจะทำยังไงก็ได้กูจะตัดสินยังไงก็ได้ แล้วทำไมต้องยอมครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่มีเหตุผลต้องยอมนี่ผมเชื่อมโยงให้เห็นถึงความเหี้ยของตุลาการนะครับที่ปฏิบัติไม่ชอบ แต่คนที่ปฏิบัติชอบก็สรรเสริญกันไปฮะแต่ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยพื้นฐานกูก็เป็นคนมึงก็เป็นคนเหมือนกันฮะมึงก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่ากูกูทำมาหากินแต่มึงเรียนทนายความแล้วมึงได้ไปเป็นมึงเรียนกฎหมายแล้วมึงได้ไปเป็นตุลาการแต่กูทำมาหากินความคิดกูก็มีกูก็ไม่ได้งอมืองอเท้ากูก็ทำมาหากินจนเลี้ยงชีพจนมีลูกมีหลานของกูได้แล้วกันครับเท่ากับว่าศักดิ์ศรีคนเหมือนกันนั่นคือการให้เกียรติกันครับแต่ถามว่าไอ้พวกนี้ให้เกียรติเราไหมครับ แม่งมองว่าต้องจบปริญญาตรีคือต้องไปเรียนเหมือนมันครับถึงจะฉลาดครับ นั่นคือคนกกปสคิดครับแต่ถามว่าไอ้ที่มึงทำมาหากินครับลูกเจ๊กลูกจีนทั้งหลายที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในเมืองไทยมันจบปริญญาตรีมันจบปริญญาโทเหรอฮะไม่ได้จบครับป สี่ ยังไม่จบเลยฮะแต่ทำไมเขาทำกิจการได้อะ อันนี้เนี่ยผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยค่าของคนมันอยู่ที่การกระทำอยู่ที่ว่าเราทำสำเร็จหรือไม่ไม่เกี่ยวกับการศึกษาฮะการศึกษาเป็นอีกเรื่องหนึ่งการศึกษาเป็นแค่เข้าระบบแค่นั้นเองแค่เรียนรู้แค่นั้นเองอะแต่การศึกษาไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องบริหารเก่งการศึกษาไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องชนะแล้วเหนือคนอื่นไม่เกี่ยวครับการศึกษาทุกคนมีพื้นฐานเท่ากันหมดครับก็คือพื้นฐานค่าประสบการณ์ชีวิตมึงเรียนกฎหมายแต่กูเรียนการค้ากูใช้ประสบการณ์ชีวิตกูการทำการค้าแต่ทำไมกูขายได้อะ มึงลองมาขายแบบกูมึงขายได้ไหมอะ นั่นแหละครับคือความแตกต่างแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจของเรา ในความเป็นคนของเรามันเท่าเทียมกันหมดทั้งประเทศ มันถึงเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่ไงฮะ แต่ฝ่ายนั้นเนี่ยไม่ต้องการ ฝ่ายนั้นเนี่ยบอกว่าต้องการกดประชาชนให้ต่ำประชาชนทำยังไงก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนไม่มีปากไม่มีเสียง กลายเป็นว่าเราเลือกรัฐบาลเพื่อไทยมา เลือกมาเพื่ออะไรครับเลือกมาเพื่อเป็นตัวแทนของเราเข้าไปในสภาประชาชนยี่สิบล้านคนก็บอกว่าเอาละกูให้พรรคเพื่อไทยไปดำเนินการตามอย่างที่บอกก็คือโครงการบริหารจัดการน้ำนะครับ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท ไปบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องนะครับคมนาคมใหม่นะครับ เอารถไฟฟ้าความเร็วสูงอีกสองล้านล้านบาท ทีนี้ไอ้พวกควายตุลาการมันมองไม่ออกครับพ่อแม่พี่น้องว่ามันจะได้เงินมาได้ยังไง ไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็แสดงความควายของตัวเองออกมาอย่างชัดเจนครับบอกว่าต้องเป็นหนี้ห้าสิบปีเป็นหนี้ห้าสิบปีพ่อมึงสิอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไอ้คนกกปสก็เสือกไปชื่นชมโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องเป็นหนี้ห้าสิบปียอมไม่ได้มึงคิดเป็นไหมเขาลงทุนเนี่ยมันจะต้องมีคนนั่งรถใช่ไหมครับมีคนนั่งรถก็เกิดรายได้ขนสินค้าก็เกิดรายได้เขาไม่โง่เป็นควายเหมือนพรรคประชาธิปัตย์หรอกครับอย่างน้อยพันตำรวจโทดรทักษิณเขาก็ทำได้มากกว่านั้นฮะ ผมว่าเอาสูงสุดครับไม่เกินห้าปีพันตำรวจโทดรทักษิณหาเงินคืนได้หมดฮะ ผมเชื่อมั่นครับเพราะอะไรครับเพราะผลงานมีแต่ไอ้มาร์คมีไหมฮะพอแม่งมาเป็นรัฐบาลแม่งกู้อย่างเดียวฮะ แล้วความคิดอย่างไอ้มาร์คทำอะไรได้ครับ ร้องเพลงชาติ ร้องเพลงชาติไม่พอครับแม่งเสือกแดกเงินไปด้วยฮะ เสาธงบ้านพ่อมึงเหรอครับต้นละห้าแสนบาทฮะ ไอ้นี้คนกกปสเขาก็พอใจนะครับเขาก็ยิ้มเขาก็ปลื้มนะโอ้โหกูมีเสาธงต้นละห้าแสนครับนะที่ไปร่วมกับไอ้สุเทพเทือกสุบรรณโง่หรือควายผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ เอาสรุปแล้วพ่อแม่พี่น้องบอกว่าเป็นควายฮะ พอเห็นคนเสื้อแดงกลัวคนเสื้อแดงจะตีบอกว่าควายแดงฮะ เขาว่ากันอย่างนั้นบอกว่าเป็นควายแดงมึงอะยิ่งมึงยิ่งกว่าควายอีกฮะ ไอ้กกปสนี่ยิ่งกว่าควายนะฮะ เชื่อใครไม่เชื่อไปเชื่อไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณมีผลงานอะไรดีเด่นในการพัฒนาชาติบ้างไหมไม่มีเลยฮะมีแต่ผลงานด้านโกงอย่างเดียวฮะ ชื่อเสียงเรื่องลือเรื่องโกงครับแต่ไอ้คนกกปสเสือกไปกราบตีนไอ้สุเทพเทือกสุบรรณฮะ ให้มันเป็นพ่อเลยนะไอ้สุเทพเทือกสุบรรณนี่แทบจะเป็นพ่อของกกปสทั้งหมดเลยนะฮะ นั่นหมายความว่ามันเชื่อสุเทพเทือกสุบรรณแต่ไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยตาตัวเองเห็นฮะสิ่งที่ตาตัวเองเห็นอะไรครับปีสี่สิบพวกเรานี่ระเนระนาดกันหมดครับชีวิตแม่งบรรลัยเลยฮะ เพราะอะไรครับเพราะปลสแม่งทำเจ๊งฮะลดค่าเงินบาทชีวิตประชาชนคนไทยแม่งตายห่าหมดเลยฮะผมก็โดนเหมือนกันฮะ แต่พอมีคนหนึ่งขึ้นมาคือพันตำรวจโทดรทักษิณมาปราบปรามยาเสพติดให้มาให้โครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคเป็นสวัสดิการที่เขาไม่เคยได้อะไรแม้แต่บาทเดียวปราบปรามยาเสพติดพันตำรวจโทดรทักษิณได้อะไรครับนโยบายไม่ได้อะไรเลยนะฮะ แถมเป็นศัตรูกับพ่อค้ายาเสพติดด้วยอันนี้คือประการหนึ่งฮะถามว่าเขาไม่ได้อะไรเลย สามสิบบาทรักษาทุกโรค ก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันครับเพราะชาวบ้านได้แต่เขาได้ขายความคิดเขาได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนไงฮะ แล้วถามว่ามึงจะบอกว่าเขาโกงได้ไง เอามึงบอกมามึงเคลียร์มาซิเรื่องโกงฮะเขาโกงยังไง ไอ้พวกดัดจริตตอแหลก็บอกทักษิณโกงอย่างง้นโกงอย่างเงี้ยเอามึงเอาหลักฐานมาเลยโกงยังไง หรือมึงจะบอกว่าอ๋อไอ้ที่เซ็นชื่อให้เมียเนี่ย เซ็นชื่อให้เมียเนี่ยติดคุกเนี่ยนะครับเป็นนักโทษหนีคดีเนี่ยสองปีเนี่ยมึงถามเนี่ยไอ้ศาลเนี่ยมึงมึงเป็นเหี้ยอะไรครับมึงตัดสินแบบนั้นน่ะแล้วมึงจะออกกฎหมายเหี้ยมาทำไมฮะ สามีต้องเซ็นยินยอมในทรัพย์สินร่วมกันกับภรรยาเขาก็ทำตามถูกต้องตามกฎหมายแล้วมึงออกกฎหมายมาทำเหี้ยอะไรครับ ก็มึงบอกแบบนั้นเขาก็เดินแบบนั้นแต่ไปเสือกบอกว่าเขาผิดฮะพ่อแม่พี่น้อง พันตำรวจโทดรทักษิณผิดเพราะไปเซ็นชื่อให้เมียในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีไอ้ควายมึงไม่รู้จักเหรอก็นายกรัฐมนตรีก็คือพันตำรวจโทดรทักษิณสามีคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ก็คือพันตำรวจโทดรทักษิณมึงแยกแยะกันไม่ออกหรือไงไอ้ควาย พอไปยื่นบัตรประจำตัวประชาชนเอ้ไปยื่นบัตรประจำตัวนะครับในฐานะที่เป็นข้าราชการการเมืองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแม่งบอกว่าใช้อำนาจโดยมิชอบผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดครับสวยครับพ่อแม่พี่น้องฮะ มันเกี่ยวอะไรกันมา มันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยครับถามว่าซื้อที่ดินราคาแพงกว่าไหมแพงกว่าราคาประมูลอ้าวแล้วเขาโกงตรงไหนวะ มันบอกว่าใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบไปไปไปมาหาทางออกไม่ได้บอกว่ามึงผิดเพราะมึงเป็นนายกรัฐมนตรี ซวยเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ถามว่าแผ่นดินเสียหายอะไรไหมครับที่ของปลสเนี่ยเขาอุตส่าห์ช่วยนะช่วยซื้อมึงเก็บเอาไว้อย่างนั้นน่ะที่ดินรัชดานี่เป็นที่ดินที่อยู่ในปลสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เขาอุตส่าห์ช่วยซื้อที่ดินให้ดอกเบี้ยมันจะได้ลดลงจะได้เอาเงินก้อนนี้เข้าไปอุดซะเอาไปถมซะเรียบร้อยนั่นเท่ากับว่าเขาช่วยแต่ไอตุลาการเฮี้ยแม่งเสือกบอกว่านี่คือการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบกลั่นแกล้งเขาว่าอย่างนั้นเถอะฮะ ก็กลายเป็นว่าต้องติดคุกเลยครับโดยไม่รอลงอาญาเอาไอเวนแล้วผลงานของเขาอะ อมเรศศิลาอ่อนมันตัดสินยังไงรู้ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง อมเรศศิลาอ่อนทำให้ประเทศชาติเสียหายหกแสนกว่าล้าน ตุลาการแม่งตัดสินบอกว่าอมเรศศิลาอ่อนในฐานะที่เคยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์มาก่อน ก็ให้ลดหย่อนผ่อนโทษเพราะอายุก็มากแล้วด้วยก็ให้เหลือแค่รอลงอาญาสามปีคือไม่ต้องติดคุกปรับแค่ สองหมื่น บาทแล้วทำไมมึงไม่ทำมาตรฐานเดียวกันไอ้ควาย พันตำรวจโทดรทักษิณนี่ถวายงานจัดเฉลิมฉลองครบรอบหกสิบพรรษาหกสิบปีในการครองราชย์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใครเป็นคนจัดพันตำรวจโทดรทักษิณจัดไอ้นั้นคือผลงานไหมไอ้นั้นคือความดีความชอบไหมนั่นคือความดีความชอบทำไมมึงไม่ลดหย่อนผ่อนโทษให้ไอ้ควาย ผมไปถามคนกกปสแม่งใบแดกตอบไม่ได้ฮะอึกอักอึกอักอึกอัก ก็ก็ก็มันผิดไงก็กูไม่ชอบไงเอาสรุปแล้วมึงไม่ชอบใช่ไหมดังนั้นมึงไม่ต้องมาให้เหตุผลอย่างอื่นคือมึงควายอ่ะมึงก็ไปตามไอ้สุเทพเทือกสุบรรณแล้วกัน ผมก็บอกว่าเปล่าประโยชน์ที่จะพูดกับไอ้ควายพวกนี้ฮะพ่อแม่พี่น้อง เพราะอะไรครับเพราะมันไม่ฟังเพราะมันหน้ามืดตามัวสาเหตุที่เกลียดพันตำรวจโทดรทักษิณเพราะอะไร เพราะว่าพันตำรวจโทดรทักษิณเก็บภาษีตามจริงฮะ ก็เลยฟาดงวงฟาดงาไม่พอใจเพราะตัวเองถูกเก็บภาษีฮะ อีดอกทองดัดจริตทั้งหลายที่เป็นคุณหญิงคุณนาย เอาตามด้วยครับ ไปไปกราบตีนไอ้สุเทพเทือกสุบรรณเพราะอะไรครับเพราะมันโกงภาษีครับมันเห็นว่าสุเทพเทือกสุบรรณจัดการกับพันตำรวจโทดรทักษิณไม่เอาระบอบทักษิณเลยไปเข้าด้วยฮะแล้วอย่างนี้จะไม่เรียกว่าดอกทองได้ไงฮะ ก็นี่ฮะ นี่แหละครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น บ้านเมืองมันถึงระยำอยู่ทุกวันนี้เพราะว่ากระบวนการตุลาการแม่งวิบัติ มันระยำกันมาตั้งแต่แรกแล้วครับถ้าประชาชนไม่ลุกขึ้นมาสู้ถ้าประชาชนไม่ร่วมไม้ร่วมมือกันจัดการคนพวกนี้ เรามีพลังอำนาจเดียวเท่านั้นที่จะจัดการประเทศนี้ได้คืออำนาจของประชาชนก็คือพวกเรานั่นเองเราต้องร่วมไม้ร่วมมือรวมพลังกันครับพ่อแม่พี่น้อง เราเห็นว่าตุลาการมันเหี้ยแล้วเราจะบอกว่าอ๋อมึงเหี้ยเฉยๆเหรอ ไม่ได้ครับต้องกระโดดถีบหน้ามันแล้วก็ตบมันออกไปฮะ สั่งสอนมันบีบมันให้ออกมึงต้องออกเท่านั้น มึงอยู่ไม่ได้แล้วมึงต้องเสียเงินด้วยเราต้องยึดทรัพย์แม่งด้วยฮะมึงยึดทรัพย์พันตำรวจโทดรทักษิณกูก็ยึดทรัพย์มึงอะ มึงทำให้ประเทศเกิดความเสียหายอะเราก็ต้องทำแบบนี้ครับไม่ทำไม่ได้ ผมถึงบอกว่าปลุกประชาชนปลุกระดมประชาชนสายมันบอกว่ามึงอย่าไปปลุกระดมประชาชนนะกูไม่ให้ไม่งั้นกูถอนประกันมึงถอนประกันกูเลยกูไม่ฟังมึงไอ้เหี้ย ผมก็เอาอย่างนั้นครับพ่อแม่พี่น้องที่บอกที่ท้าทายไม่ใช่เพราะอะไรมึงไม่ใช่พ่อกูกูไม่ได้ไปขอมึงแดกไอ้ควายมึงเป็นลูกน้องกูมึงเป็นลูกจ้างกู ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย เราเองต้องสู้เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องนะครับพ่อแม่พี่น้องเราไม่ได้ทำเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะ ถามว่ากูมาเคลื่อนไหวอะไรเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตย ก็ประเทศนี้มันไม่มีประชาธิปไตยเพราะมีตุลาการเหี้ยๆไงประเทศนี้มันเลยเบี้ยวบูดไปแบบนี้เพราะพวกมึงทำคนไทยไงแล้วกูต้องมาพลอยฟ้าพลอยฝนกับความคิดปัญญาอ่อนของพวกมึงถ้าอย่างนั้นกูก็ต้องสู้ในเมื่อมึงไม่ฟังประชาชนมึงไม่ฟังรัฐบาลเพื่อไทยที่พวกกูเลือกไปกูก็ไม่ฟังมึงเหมือนกันครับ ทำไมจะต้องไปฟังมันไม่จำเป็นครับพ่อแม่พี่น้องก็ผมประกาศอริยะขัดขืนไปแล้ว ตำรวจจะมาจับ ผมก็บอกว่าคุณไปจับสุเทพทึกสุบรรณก่อน ไปจับสุเทพทึกสุบรรณก่อน ถ้าในฐานะที่ผมละเมิดคำสั่งศาลไอ้สุเทพมันก็ละเมิดเหมือนกันมึงไปจับมันเลยนะครับ ไม่ต้องมาจับกูครับ พอเราบอกอย่างนี้ตำรวจก็บอกว่าไปจับไอ้สุเทพไม่ได้เอาแล้วมันเป็นอะไรครับมันเป็นบิดาเหรอครับถึงจับมันไม่ได้ฮะ ก็ในเมื่อกฎหมายคุณก็ต้องเคารพกฎหมายไอ้สุเทพก็ไม่มีสิทธิ์นะครับขัดขืนเหมือนกันถ้ามันมีโทษอาญาผมมีโทษอาญาคุณจับมันให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาจับผม ไอ้สุเทพมันบอกว่าต้องต้องปฏิรูปก่อนเอางั้นกูก็รอปฏิรูปก่อนแล้วกันห้ามมาจับกูฮะ ศาลบอกทนไม่ได้ที่กวปมันด่า จะเป็นจะตายชักดิ้นชักงอไปจัดการกับสอนรักกูจะจัดการไอ้สอนรักให้ได้กับไอ้หนุ่มโคราชแม่งปากดีนักด่าพวกกู เอาแล้วมึงจัดการกูได้ไหมอะ ไม่ใช่เก่งนะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ใช่อะไรผมบอกแล้วไงว่ามึงไปจัดการกับไอ้โจรกบฏก่อนค่อยมาจัดการกับกู มันคนละเรื่องกัน พ่อแม่พี่น้องลองคิดดูครับ เอาแบบง่ายๆนะฮะ มีแกนนำกกปสคนหนึ่งชื่อกุลเอ่อกุลทีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแหละฮะไม่อยากจะจำชื่อแม่งฮะ ลงเครื่องบินมา ตำรวจไปจับในข้อหาละเมิดพรบ ในข้อหานะครับร่วมกันชุมนุมเป็นการก่อกบฏ พอมันไปติดคุกวันเดียวครับศาลแม่งให้ประกันเลยนี่ข้อหากบฏนะแต่ของผมเนี่ย เข้าไปที่ศาลแล้วเข้าไปที่ปปชไปทำอะไรครับไปเอากุญแจออก แล้วก็เข้าไปข้างในแล้วไปบอกว่าไอ้ปปชมึงเหี้ยยังไงฮะด่าไอ้วิชามหาคุณวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยมึงรู้ไหมไอ้วิชามหาคุณกูเนี่ยเป็นพ่อมึงแล้วกูกำลังสอนมึงว่ามึงทำไม่ถูกตรงไหนเราก็ไปแนะนำมันดีๆนะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ได้เอาหินไปปาไม่ได้อะไรเลยฮะสุดท้ายตุลาการแม่งบอกว่า ติดคุกครับ แม่งถอนประกันฮะ ถอนประกันแล้วไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั้นน่ะมึงให้ประกันตัวแต่กูมึงไม่ให้ประกันตัวนี่นะไอ้ควาย ข้อหาแค่ทำให้กุญแจสะดุ้งเนี่ยฮะพ่อแม่พี่น้องลองคิดดูครับ ถึงกับจับติดคุกครับนั่นคือมาตรฐานเหี้ยๆของตุลาการประเทศไทยฮะ แล้วก็มาโวยวายว่ากวปก้าวร้าวไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชามาบอกว่าไปก้าวร้าวต่อศาลไปก้าวร้าวศาลมันเป็นพ่อมึงหรือไงวะไอ้เหี้ย วันนี้เนี่ยขอพูดหยาบพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันกวนตีนเหลือเกินฮะ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่อะไรฮะมันบอกว่าต้องเคารพศาลแล้วศาลมันเหี้ยกูจะเคารพได้ยังไงครับถามหน่อยประยุทธ์จันทร์โอชามึงกูจะให้ มึงจะให้กูเนี่ยเคารพมันได้ลงได้ไงครับในเมื่อมันทำลายประเทศฮะวันนี้ที่คนไทยเดือดร้อนอยู่รัฐบาลต้องยุบสภาเพราะว่าศาลแพ่งแม่งกวนตีนฮะ ไปคุ้มครองกบฏ รัฐบาลไม่สามารถทำอะไรกับกบฏได้เพราะศาลแพ่งแม่งบอกว่าห้ามไปทำอะไรกบฏ เพราะกบฏเป็นพ่อกู ประเทศไทยแม่งมีแบบนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ออกมาเก้าข้อแล้วคุ้มครองกบฏทุกอย่างทำยังไงก็ได้พอ พอเขาจับ เสร็จแม่งก็บอกว่าถอนละเพราะว่าเลิกพรบฉุกเฉินละ ก็เลยถอนทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยนะครับใครก็แล้วแต่ที่โดนคดีในระหว่างนะครับพรบฉุกเฉินแม่งถอนออกหมดเลยฮะ แต่กปแม่งเสือกเอาไว้ฮะแม่งกดตีนไหมฮะ นั่นแหละครับคือความระยำฮะแล้ววันนั้นวางแผนครับจะจับพวกผมทั้งห้าคน ก็เอาพวกผมเข้าไปครับ ก็ไปอัยการอัยการส่งฟ้องศาลผมก็ไปนั่งรอศาลแล้วไปนั่งคิดกันเออแล้วกูจะยอมมันทำไมวะ ก็เลยไม่ยอมมันก็บอกถ้ายึดเงินประกันงั้นมึงยึดไปแล้วกันไอ้ควายมึงจะให้กูเอาคืนนะมึงถึงเวลาที่ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินกูเอามึงสิบเท่าฮะ วันนี้มาเสียงอ่อยๆว่าเดี๋ยวค่อยๆเจรจาเดี๋ยวมาพูดกันก็ได้กูไม่เจรจากับมึงแล้วไอ้ควายทำไมกูต้องเจรจากับมึง วันนี้ก็ต้องลุยกับลุยครับผมจะล้างบางพวกมันครับพ่อแม่พี่น้องคือล้างบางอมาตย์เลยครับไอ้ที่แม่งเป็นตุลาการไอ้พวกที่ทำเหี้ยกับแผ่นดินทั้งหลายกูล้างบางมึงแน่นอนฮะไม่มีลอมชอมไม่มีบอกว่าตกลงเจรจาไม่มีลุยแม่งอย่างเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มันถึงเวลาที่เราจะต้องลุกขึ้นสู้ถ้าถามว่าถ้าประชาชนอ่อนแอรัฐบาลอ่อนแอแล้วมันจะมีใครเป็นที่พึ่งครับประชาชนต้องแข็งแกร่งเพราะเราเลือกรัฐบาลรัฐบาลคือผู้รับใช้ประชาชนนั่นคือผู้รับใช้พวกเราแต่รัฐบาลไม่มีผนังพิงนอกจากประชาชนเท่านั้นถ้าประชาชนไม่แข็งแกร่งไม่มีใครช่วยรัฐบาลได้อีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง พวกเราต้องแข็งแกร่งต้องร่วมกันสู้ นั่นคือหน้าที่ของประชาชนในการปกป้องประเทศนี้พวกเราจะสู้ร่วมกันครับพ่อแม่พี่น้องสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ดังๆขอบคุณครับ